วาสนาของไอ้แดนนาได้ไหมคนดีสิมีบุญหมดนอซาดนี้สิได้หมายสีสุขสันต์
หมอลำเป็นอาชีพที่ ต่ำต้อย เต้นกินรำกิน มันจะมีได้แค่ไหน เราเป็นแดนเซอร์น่ะ เราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนไงแล้วอย่างน้อยเรามีงานทำไง เรามีงานทำเรามีรายได้
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้จึงยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ชื่อจริงชื่อนายธีรพรพลจาน แต่ชื่อนิกเนมหรือว่าชื่อเล่นน่ะ ที่พ่อแม่ตั้งให้ชื่ออีท แต่ในวงการเขาจะชอบเรียกว่าอโป พี่ก็เพิ่งรู้จากพี่นันกลุ่มเหมือนกันว่าน้ำที่ มันอยู่นิ่งอ่ะมันจะไหลไปเรื่อยๆ
ความหมายดีด้วย
ตอนแรกก็ไม่ชอบนะแต่พอมารู้ความหมายก็โอเค
อืม
พี่เป็นคนจังหวัดมหาสารคามครับพี่เป็นลูกชาวนาเนาะก็ชอบฟังเพลงเป็นคนขี้อายนิดนึง จะเต้นจะอะไรก็จะอยู่ในบ้านได้ประจวบเหมาะวันนั้นไปรับจ้างดำนา ไปด้วยกันพวกป้าพวกลุงก็ไปด้วยกัน แต่เห็นว่าเราชอบฟังเพลง แล้วก็เดินแบบ เหมือนสไตล์ของแดนเซอร์น่ะ แล้วก็หุ่นได้เขาบอกว่าถ้ามึงมาจังสีมึงไปเลยไปอยู่น้ำหมอลำเลย มึงลุง แต่ด้วยว่าเรามันขี้อายก็เลยยังไม่มาพูดบ่อยเอาอยากให้ไปใช่ไหมประมาณนี้นะมันท้าทายอย่างเงี้ยก็โทรหาพ่อดาบสอเลยโทรหาพ่อดาบสอว่า เราไม่ได้หน้าตาดีเราไม่ได้หล่อเรารูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้แบบนี้ แกก็บอกว่ามาเลยคนมันสามารถตกแต่งได้
ยามลงจากนั้นขออุปสรรคอย่างนั้นรักผูกพันกับสาวแม่ ใจมองแล้วอายสิไว้สาวสวยไปอีสาน
ตอนแรกเข้ามาอยู่ คนที่ไม่คุ้นชินเลยคือการจำท่าเต้น เราเคยจำแต่ตัวหนังสือแล้วก็คำพูดของคุณครูใช่ไหม แต่ตอนนี้เราจะต้องจำท่าที่แขนขาออกไปปุ๊บ มันไปยังไงอ่ะ ขามันไปยังไง มันสคริปต์ยังไง มันจะไอ้นี่ยังไง คือความจินตนาการต้องแม่นที่สุด
ลวง กาวถ่วงดอกเติมเติม และสัญญา
คนทางบ้านน่ะเขาจะบอกว่าแก่ตัวไปมึงจะเต้นได้ถึงอายุเท่านั้นเท่านี้ไหม แล้วมึงจะหาเงินได้แบบไหน พี่ก็มานั่งคิดอยู่ คิดว่าเราจะเต้นได้ถึงเวลาเท่าไหร่ แต่แรงบันดาลใจต้องกลับมาคือหัวหน้า เต้นไปเลย ไม่ไหวตอนไหนค่อยบอก ก็แค่นั้นแหละ ไม่ต้องอะไรมากมาย หัวหน้าแกจะพูดแค่นี้ พี่ก็เลยว่าโอเค ถ้าหัวหน้าพูดแบบนี้ ก็แสดงว่าแกยังมองว่าเรายังไหวอยู่ แล้วยิ่งแกมาเห็นพี่ทำแบบเนี้ย แบกเต็นท์แบกอะไรเงี้ย แกว่าทำไปเลย จนกว่าจะหมดแรง
กล่าวชม แม่ประถมนามวันทา
พี่อยากไปทำงานต่างประเทศ อยากไปทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนคนอื่นเงี้ย ห่วงที่สุดคือยาย ไม่ใช่ว่าเพราะว่าพี่ไปไหนไม่ได้เลยนะ ไปได้ แต่ยายอยู่บ้านคนเดียว ถามว่ามีคนดูไหมก็ดูให้ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกเนาะ ยายเลี้ยงมาแต่เด็ก มันเป็นความผูกพันเนี่ย มันก็เลยว่าถ้าเราไปไกลปุ๊บความรู้สึกของเราก็จะห่วง เราทำงานไม่มีความสุข สู้อยู่ตรงนี้ มีความสุขตรงนี้ แล้วก็มีความสุขตรงนู้น จะดีกว่า มันอยู่ในวงแคบ ครอบครัวแฮปปี้ แต่คนอื่นมันเขาจะอยู่ในความคิดที่ว่าหมอลำเป็นอาชีพที่ต่ำต้อย เต้นกินลำกิน มันจะมีได้แค่ไหน แต่ทุกวันนี้มันวิวัฒนาการ หมอลำมันมีแต่ระดับปริญญา ด็อกเตอร์ก็มี เราเป็นแดนเซอร์น่ะ เราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนไง แต่อย่างน้อยเรามีงานทำไง เรามีงานทำ เรามีรายได้
พี่อีทคิดว่าแดนเซอร์อะสำคัญขนาดไหนในวงหมอลำ
สำคัญขนาดไหนหรอ เป็นเขาเรียกว่าป้อมปราการด่านหน้าเลย ถ้าเป็นข้าศึกเข้ามาก็เจอด่านแรกเลย ก่อนที่จะเจอหมอลำ ก่อนที่จะเจอหัวหน้าวง ถ้าพูดโดยรวมคือสำคัญหมด แต่แดนเซอร์จะเป็นหลัก ของการเป็นหน้าเป็นตาทั้งวง
ก็ต้องคุยกัน สนับสนุนหลัก ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ในโอกาสนี้
คำว่าหมอลำเหรอไม่รู้สิรู้แต่ว่าณตอนนั้นคือมันคือความสวยงามการแสดงศิลปะ นาฏศิลป์ณปัจจุบันเนี่ยพี่ก็ยังคิดไม่ออกว่าหมอลำมันคืออะไรแต่รู้แต่ว่าอยู่แล้วมันได้ฟังคำกรที่เป็น ไพเราะ ออกไป ภูมิใจ
ผู้หญิงคนนี้ขอทำดีน้ำเธอสุดท้ายด้วยการลี้ภัยจากทางใจของอายกัน
ถามว่าอิ่มตัวไหมมันก็อิ่มนะมันจะอิ่มเลยมันก็ไม่ได้ ด้วยภาระก็เลย ผันจากคำว่าอิ่มตัวมาเป็นว่า เราต้องหา รายได้เพิ่มรับจ็อบนู่นนี่นั่นไปซัก ชุดหมอลำซักนู่นนี่ไปเขาก็ให้ไปเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ ลงอุปกรณ์เขาก็จ้างวันละ100อันเนี้ยเขาก็รับจ้างใครขี้เกียจทำเขาก็รับเขาก็จ้างมันเป็นรายได้ทั้งหมด ถ้าคนในขยันคือรายได้ทั้งหมด
คือพี่อีทเล่าให้ฟังว่ารถ คือบ้าน
ใช่รถคือบ้านมันเป็นบ้านมันมีทุกอย่างเสื้อผ้าหมอนที่นอนอะไรอยู่ตรงนั้นหมดจะไปไหนมาไหนเราก็ต้องอาศัยรถนอนบนรถกินบนรถ กว่าจะไปถึงบ้านงานอีกบ้านหนึ่ง เราก็ต้องนอนที่แบบว่าอาศัยตรงนั้นเพื่อ พักผ่อนให้เต็มที่ จะมากจะน้อยเราก็ต้องนอนบนรถให้เต็มที่ แต่คนที่น่าสงสารที่สุดคือ คนขับรถ รถคันนี้จะเป็นรถตั้งแต่ ตั้งวงเลยนะ
ตั้งวง
ใช่ตั้งแต่คุณแม่ประถมอยู่ พ่อ ขอน้องเข้าขึ้นเต้นช่วงของเทิงในเด้อ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งขบวนครับ มาดู บ้าน อันนี้จะเป็นที่นอนของพี่ ว่า โอ้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พี่จะนอนตรงนี้นี่คือที่นอน
จองแถวหน้าเลยเหรอคะ
แถวหน้าเลย คือเวลาเด็กเขาจะขึ้นบนรถอ่ะ เราก็ต้องให้เขาขึ้นหมดก่อน
อ๋อเราเป็นคน
พูดง่ายๆคือพี่เป็นแอดรถ ตอนนี้จะเป็น เฉพาะวันพระ
อืมจะไหว้
ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะประมาณนี้
หนึ่งคันนี่นั่งกี่คนนะคะ
40-50 คน ระหว่างที่รถเดินทาง ถ้าในระยะ 40-50 โล พี่ก็จะไม่ค่อยได้นอน พอไปถึงปุ๊บ พี่ก็จะนอนตรงนั้นดีกว่า นอนบ้านงานต่อไป แต่ในระยะ100อัพเงี้ย ก็จะถามว่าเติมน้ำมันไหม ถ้าเติมก็จะแวะนี่ก่อน แล้วก็ขึ้นมาปุ๊บ ก็หลังค่อยนอน
จริง มางานได้สี่ห้าคนตลอด โอ๊ยมือล้างยัง
หยุดสิ
กินแบบถูกหลักอนามัยถูกลืม
อ้าว ช่วยด้วย ห้องน้ำว่าง เวลาว่างๆ ก็จะเดินไปหยอก เต็นท์นั้นบ้าง ไป พูดหยอกล้อกันเต็นท์นี้บ้างประมาณนี้ หรือถ้าวันไหนแบบเพลียๆไม่มีอารมณ์ก็จะอยู่ที่เต็นท์ตัวเองแหละนอน เอาโอเคเวลามันเหลือใช่ไหม นอนก่อนนอนเอาแรงก่อนตื่นขึ้นอ๋อยังไม่แสดงใช่ไหมก็ไป เดินไปยืดเส้นยืดสายเอากาแฟมาดื่มอย่างเงี้ย มันน้อยที่คนเก่าที่จะอยากออก คนที่มาอยู่วงประถมปุ๊บ กลายเป็นว่าการเป็นอยู่ทุกอย่างมันอบอุ่นไง
ที่นี่เขาอยู่กันยังไงคะ
ครอบครัว ใจแลกใจไม่ได้อยู่แบบเจ้านายลูกน้องนะ เวลากินข้าวเนี่ยเห็นเรากินสมมติว่าเราพวกพี่กินกับ แจ่วบองเงี้ยหัวหน้าแกจะเดินมาเลยข้าวเหนียวหนึ่งปั้นกิน ลูกน้องกินอะไรหัวหน้ากินอะไร บางคนพูดเลย ถ้าออกจากวงนี้ไปนะแล้วไปอยู่ที่อื่นไม่ได้อะคือไม่ต้องไป ที่นี่คือที่สุด ไม่ได้มีแค่นี้นะ หมอลำจะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้
หมอลำจะยังไปต่อ
ไปต่อ และไม่มีวันที่จะ สลาย
คนมาก็มีหัวใจบ่ได้แย่งของเขาแค่ชั่วคราวก็ไม่เป็นไร แค่เห็นหน้าอายหัวใจก็พอมีแฮงบ่ได้แสดงแค่ให้เป็นน้อยบ่เอา คันแม่นอายกล้าปานเหียมาเปียกับน้องอย่าปล่อยให้เหงา เจ้าทำได้น้อง อายมีเจ้าของแต่น้องก็หักเธอ ขอเสียงพี่น้องอีสานบ้านเฮาแน่ค่ะ